<laughs> สวัสดีค่ะ
ไป ขยับ
ต้อนรับอีกครั้งหนึ่งนะคะ
หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ก้าวหน้าไปก้าวไป
อภิ ชาแนลค่ะ ซ้อมรำ หลวงพ่อดำค่ะ
เฮ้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  เฮ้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  เฮ้เฮ้ เราใช้เวลาซ้อมสามรอบเท่านั้นเองครับนะสามรอบแล้วจบเลยยี่สิบนาที จ้ะเฮ้ เฮ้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  ไหวไหมครับรอบสามแล้วนะรอบสามแล้วนะทดสอบพลังด้วยทดสอบพลัง
แรงมากค่ะ
เฮ้เฮ้
หันหน้ามาสู้กล้องนะ <laughs>
หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ เอาเขียวเหลืองอย่ายืดสิครับเขียวเหลืองจ๋า เฮ้
ลมแรงลมแรง
เฮ้เดินหน้าครับก้าวลงไป ก้าวขึ้นหน้าไปครับอ่า เฮ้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  สวยงามครับสวยงามมากๆจ้ะเข้าทางตรงแล้วเข้าทางตรงแล้วดูระยะให้ดีนะครับเข้าทางตรงแล้วเฮ้เฮ้เนี่ยครับเหลืองแดงยืดนะครับตรงนี้เหลืองแดงยืดนะก้าวเข้าไปครับก้าวเข้าไปนั่นแหละครับก้าวเข้าไปครับอย่าอย่าให้ยืดครับอย่าให้ยืด สวยงามเฮ้เฮ้
<laughs>
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
ดอกไม้งามมาก ดอกไม้งามมาก
เฮ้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 จ้า
ถ่ายด้านหลังค่ะ <laughs>
สวยงามจริงๆครับ สิบหกเมษายนนี้ครับอยากได้ยินว่านางรำเราถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับ รู้ใครจองไว้นะนางรำเรารางวัลที่หนึ่ง เอ๊ะเอ๊ะ เข้าโค้งแล้วนะครับนะฝั่งซ้ายชิดเส้นขาวทางด้านซ้ายมือของท่านเลยนะครับฝั่งซ้ายเฮ้เฮ้ ที่ไหนก็ทำไม่ได้นะครับนะจะเอานางรำเกือบร้อยชีวิตมารำนี่มีวัดหนองผักชีอยู่วัดเดียวนะครับที่ทำได้ จ้ะ เฮ้เฮ้ถือว่า นะครับเป็นบุญเป็นบารมีของหลวงพ่อดำนะครับ เฮ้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 จ้า ขอบคุณนะครับมาวันนี้ทีมสื่อมวลชนได้เดินทางมาร่วม ทำภาพการซ้อมของนางรำและวัดราชนิยมธรรมหนองผักชีครับซึ่งจะรำโชว์ในวันที่ สิบสี่ เมษายนครับเวลาตั้งแต่ แปดนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับฉะนั้นท่านที่มีญาติบอกญาติมีลูกมีหลานบอกลูกบอกหลานนะครับ สิบสี่ เมษายนเชิญร่วมสนุกในวันมหาสงกรานต์ที่วัดราชนิยมธรรมหนองผักชี เฮ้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 พบกับนางรำที่สวยที่สุดในโลก
แรงมากถ้าจับก็
มา ดูจากท่าทางแล้วไม่มีปัญหาแน่นอนครับนางรำของเรารำได้ครบแน่นอนจากต้นทางจนถึงปลายทางครับ
ดูกล้องเองนะ
สิบสี่ เมษายนเจอกันแน่นอน จ้ะ ดูจากรองเท้าที่สวมใส่แล้วนะครับนะ นางรำครับถ้าเป็นไปได้สวมใส่รองเท้าที่นุ่มๆเท้านะครับนะเป็นรองเท้ากีฬาก็ได้นะครับจะได้สบายเท้า
จ้องเองนะจ้องเองนะ <laughs>
นะครับอย่าใส่ส้นสูงนะนะครับนะเดี๋ยวจะทำให้บาดเจ็บนะครับ มาครับมาเลยเฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้จ้า เฮ้
สวยงาม
เฮ้เฮ้ เฮ้
จ้องกล้องเองนะ <laughs>
ไหวไหมจ๊ะนักเรียนจ๋า
ลมพัดลมพัด
ไหวไม่ไหว ไหวไหมจ๊ะ
ถ่ายถ่ายกันเนี่ย
อย่าให้อย่าให้พูดเยอะเดี๋ยวไม่ไหว
ข้างหลังไปข้างหลังเลย
เฮ้เฮ้เฮ้จ้าดูแถวแม่จ๋าดูแถวจ้า
ไม่เห็นไหมเห็นไหม
ดูแถวหน้ากระดานของเราให้ดีนะครับอย่าให้แถวของเราหลุดนะ
<laughs>
จ้าแถวแค่สามคนเท่านั้นนะจ๊ะสามคนเฮ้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 
สวย แล้วแล้วก็เล่นกล้องเราไปเรื่อยๆ
เฮ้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  ให้สัญญาณว่าอะไรนะเสียงเหรอ เฮ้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 
ตรงนี้มืดหน่อย
สาวกรุงเทพไปรำหน้าพระธาตุปทุมวดีเนี่ย เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้ เฮ้ ยืดแล้วจ้ะยืดแล้วจ้ะพอเผลอนิดเดียวยืดแล้วเฮ้เฮ้เฮ้
<laughs>
เฮ้เฮ้ พอยืดแล้วเสือก็ไม่สวยนะครับระวังอย่าให้ยืดนะ
เอามาถ่ายดิ ข้างหลังถ่ายข้างหลัง ข้างหลังข้างหลังถ่ายให้
สองแถวหลังเขียวเหลืองก้าวยาวหน่อยนี่ครับเออเขียวเหลืองเนี่ยก้าวยาวหน่อยแถวสุดท้ายเนี่ยอ่า ข้างหน้าก้าวยาวขึ้นมาครับก้าวยาวขึ้นมา เฮ้เฮ้เฮ้ หลังจากซ้อมเสร็จนะครับเรียนเชิญทุกท่านไปที่วิหารหลวงพ่อดำนะครับนะเดี๋ยวเราจะไปกราบหลวงพ่อดำกันนะครับขอพรแล้วก็หลวงพ่อดำขอให้การรำของเราในวันที่
เดี๋ยวจะไปรอที่วิหารนะ
สิบสี่ เมษายนนั้นประสบความสำเร็จดังสมตั้งใจนะครับมีเสน่ห์ให้คนได้ออกมาชื่นมาชมขบวนนางรำของเรานะครับในวันที่
จะไปรอที่วิหารก่อน
สิบสี่ เมษายนนะครับ เฮ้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 
อยู่ไหนหาไม่เจอ เจอเจอแล้วเจอแล้ว เอาให้เจอก็เจอ <laughs>
เฮ้เฮ้ ชิดขวามาครับชิดขวามา
แล้วก็ไม่น้อยหน้า
ทางซ้ายมือครับชิดเส้นซ้ายมาเลยนะครับชิดเส้นซ้ายมาเลยทางซ้ายมือ
แล้วขอ เฟรมด้วย นี่มืด ไม่ได้ลำมาขอแจมด้วย <laughs> สวยงาม ตั้งกล้องให้ก่อน ไกลไปป่ะโอ้ ใหม่ใหม่
ไม่สวยเลยเบี้ยวเลยเบี้ยวเลยเบี้ยวเลย หน้าตรงคอหน้าตรงคอ อ่าบิดเข้ามาให้ตรงครับบิดเข้ามาให้ตรงอ่า ดูนะครับดูคอคนหน้าครับดูคอคนหน้าดูเท้าคนหน้าครับให้ตรงกันครับให้ตรงกัน นั่นแหละครับนี่เป็นแนวแล้วตรงแล้วตรงแล้วอ่า เฮ้เฮ้ เฮ้ เฮ้เฮ้เฮ้ เชื่อ สวยครับสวยครับพอเข้าแถวตรงแล้วสวยเลยนะครับท้ายๆระวังนะครับท้ายๆยังบิดอยู่นะ ท้ายๆดูเท้าเพื่อนนะครับดูเท้าเพื่อนข้างหน้าครับเอาไปให้ตรงเท้ากับเพื่อนจะสวยงามมากนะครับจะสวยงามมาก เฮ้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 
<laughs>
ขอบคุณ ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับ ให้การอนุเคราะห์ให้เราได้มาซ้อมรำกันนะครับ สถานที่โอ่โถงมีพัดลมนะเย็นสบาย เฮ้ ระวังแถวตัวเองด้วยนะครับระวังแถวตัวเองด้วย ดูแถวของเราด้วยนะครับว่าแถวของเราบิดไหมเบี้ยวไหม อ่า เชื่อ ฮึบฮึบเนี่ย หนึ่งรอบผ่านพ้นไป เฮ้เฮ้
มองไม่เห็น
นี่ ตอนให้นี่มันสุดยอดเลย เฮ้เฮ้เฮ้ เนี่ย
ลมแรงจัง
เราจะได้ประชาสัมพันธ์นะครับให้กับพี่น้องชาวพหลโยธินห้าสิบสองได้ทราบนะครับว่าวันที่ สิบสี่ เมษายนนั้นจะมีขบวนบุพชาติ
สวยจริงสวยจริง
แห่ส่งน้ำหลวงพ่อดำ พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ของวัดราชนิยมธรรมหนองผักชีนะครับขอเชิญชวนมาชมขบวนฟ้อนของนะครับวัดราชนิยมธรรมหนองผักชีของเรานะครับตั้งแต่เวลา
จ้องเองนะคะ
แปดนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ เฮ้เฮ้เฮ้
สู้กล้องเองนะคะครู สวยงาม <laughs> เสียงหายเสียงหาย
นางรำของเราทั้งหมดนี้ นะครับส่วนใหญ่แน่นอนนะมาจาก ภาคอีสานแต่ก็มีทั้งภาคกลางภาคใต้นะมาร่วมเป็นขบวนนางรำฟ้อนนะให้กับพี่น้องชาวพหลโยธินห้าสิบสองได้รับชมกันนะครับ
เอาเอวมาเอวมาคุณบอยเอวมา
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ
นิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อย เดี๋ยวดูข้างหลังกันค่ะ พร้อมเพรียงกันมาก
แถวหน้าจ้ะแถวหน้า เฮ้เฮ้เฮ้
ไม่รู้เหนื่อยกันเลย
เวลาเข้าโค้งนะครับทางด้านซ้ายมือก้าวยาวนิดหนึ่งครับทางด้านขวามือย่ำอยู่กับที่นะครับเพื่อให้ทางด้านซ้ายมือนั้นก้าวได้ทันนะครับ
บุญนำพา บุญนำพาไม่รู้เหนื่อย
นั่นแหละครับสวยงามครับเข้าโค้งได้สวยขึ้นแล้วนะครับ จ้าจ้า เฮ้เฮ้
ผู้อยู่ ผู้อยู่เบื้องหลัง <laughs> คุณประเวศ
มาชมกันนะครับวันที่ สิบสี่ เมษายนนะครับที่ซอยพหลโยธิน
ค่ะ
ห้าสิบสอง นะครับไม่ได้ไปเล่นสงกรานต์ที่ไหน
ค่ะ
มาเล่นที่วัดหนองผักชีมีรำวงย้อนยุคสนุกกันตั้งแต่เวลาเที่ยงจนถึงห้าโมงเย็นเลยทีเดียวนะครับมาร่วมส่งน้ำพระนะครับรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุแล้วมาร่วมสนุกสนานกันที่วัดหนองผักชีครับเชิญนะครับ
ค่ะ ค่ะ โอเคค่ะ เชิญค่ะ
จ้าจ้า เฮ้ เฮ้ เฮ้แหมยังรอยยิ้มยังพิมพ์ใจอยู่ที่แสดงว่า แรงยังดีแรงยังดี เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ได้ใจได้ใจได้ใจ
ให้พ่อบ้านมาเชียร์ด้วยไหม นะ เนี่ยครับถ้าเชิญพ่อบ้านมาด้วยนะครับในวันงานนะครับ อยากให้พ่อบ้านมาเชียร์อยู่ริมถนนนะปรบมือให้กันนะครับ นะ ไม่ต้องห่วงนะครับยาดมยาหม่องมีครบนะจ๊ะ ทางท้ายๆครับปิดเข้าครับทางท้ายๆปิดเข้าหน่อย เราจะถ่ายทอดสดนะครับในวันที่ สิบสี่ เมษายนไปยัง หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ประเทศทั่วโลกนะครับ ผ่านทางเพจ Facebook นะครับนะ ลำให้เต็มที่เลยนะ เราจะมีผู้บรรยายภาคภาษาอังกฤษนะครับมีผู้บรรยายภาคภาษาลาว มีผู้บรรยายภาคภาษา
ค่ะแม่
เมียนมา
<laughs>
ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆครับ
เบาแล้วเบาแล้ว
ไป
ค่อยยังชั่ว
เอ๊ะ
ก็ยังชั่วใช่ไหม
เอ๊ะ ฮะ ไป ต่อเลยจ้าฮึบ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 เก้าเฮ้ย วาดสูงๆหน่อยฮึบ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 จ้าหกหนึ่งสองสามจ้าหนึ่งสองสามเฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้
สงกรานต์ปีนี้ทำไมพี่ไม่กลับมา
สวยครับสวยมาก เพลงนี้เนี่ยนะครับถ้าแนวแถวเราดีๆนะครับจะสวยงามมากเลยนะครับนะดูแนวนอนนะครับดูเพื่อนทางซ้ายทางขวานะครับให้อยู่ในระดับเดียวกันนะครับเวลาเรามีโดรนขึ้นไปถ่ายภาพเนี่ยภาพจะออกมาสวยงามนะครับ
ถ่ายกับคนมีเอวหน่อย <laughs> ไปลืมภาพ
เอาคุณน้องมาข้างหน้าเลยก็ได้นะครับ
สงกรานต์บ้านเรา หยอกเย้า
เฮ้
รำ
เฮ้
สนุกสนานกันน่าดูแล้วพี่ไปอยู่ไหนมา รำวงย้อนยุคแสนสุขสันต์กันชื่นอุรา กลับมาเถิดพี่จ๋ามามาเล่นรำวงกัน รดน้ำดำหัว
เฮ้
มวลหมู่ญา
เฮ้เฮ้
ติ
เฮ้เฮ้
ผู้ใหญ่ ปู่ย่าตายายบ่นหาพี่ชายทุกวัน
เฮ้
ไม่มีคู่จูจีกันอย่างสุขสันต์
เวลาเดินนะครับแถวที่ห่างขยับเข้าไปชิดนะครับแถวที่ชิดเกินไปนะครับก็เป็นช่องไฟที่สวยงามนะครับ เฮ้เฮ้สวยหมดเลยครับตอนนี้เขียวเหลืองเขียวแดงเขียวเหลืองเหลืองแดงเหลืองเหลืองแล้วก็เหลืองล้วนสวยมากสวยมาก เฮ้เฮ้ ขอบคุณคุณครูทุกคนเลยนะครับนะช่วยสรรสร้างขบวนนางรำในปีนี้นะครับ
น้องยังเฝ้า คอย
เฮ้เฮ้ แข็งแรงหน่อยจ้าแข็งแรงหน่อยรอบสุดท้ายแล้วเฮ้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  ตรงไหนยืดขยับให้ชิดเลยนะครับตรงไหนยืดเฮ้เฮ้ตรงไหนยืดก้าวยาวนิดนึงนะครับตรงไหนยืดนะฮึฮึฮึย่า หลังๆก้าวยาวนิดนึงครับหลังๆก้าวยาว เฮ้เฮ้
ชักชักจะชักจะช้าๆแล้วใช่ไหมคะ
หลังๆเริ่มหมดแรงครับก้าวไม่ทันแล้วหลังๆเฮ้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  เฮ้
ตีกันอย่างสุขสันต์
ย่า
ลืมคืนลืมวัน เล่นสงกรานต์ที่บ้านเรา
พี่ต่อยครับพี่ต่อย พี่ต่อย
สงกรานต์ปีนี้ขอให้พี่กลับมาเฝ้าห่วงคอยหาคิดถึงพี่ยาทุกวันเช้า
เราบอกโทรหาหลวงพี่บี้นะบอกว่านางรำจะไปแล้วนะโทรให้หลวงพี่บี้ไปเตรียมที่วิหารเลยนะ
บ้านเรา น้องยังเฝ้า กลับมาเถิดบ้านเราคืนสู่เยา น้องยังเฝ้า
เครื่องเสียงก็จะหมดแรงแต่นางรำแรงไม่หมดใช่ไหมจ๊ะ
ให้เบาๆ เครื่องเครื่องเสียงก็ เมื่อยละ เครื่องเสียงเครื่องเสียงก็เมื่อยละ <laughs> โอเคค่ะ คลิปนี้ขออนุญาตลงแค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องอภินะคะ
ทีนี้ครับนางรำ